สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวกวักมรกตที่เราปลูกไว้นะคะ กระถางนี้นะคะ เพื่อนของเราจองไว้แล้ว ตอนนี้เราก็กำลังชำก้านให้นะคะ ยังไม่กล้าส่งให้ค่ะ เพราะว่าถ้าส่งไปแล้วเจอปัญหา อ่า ก้านเน่านะคะ กรณีที่เราตัดสดส่งให้เพื่อนนะ ก็เลยแบบกังวลใจก็เลยขอชำเองดีกว่า ขอชำเองให้มั่นใจก่อน แล้วเราถึงจะส่งให้นะคะสำหรับเพื่อนที่จองต้นนี้ ส่วนใบนี้นะคะเป็นกวักมรกตแคะด่างเหลืองนะ ถ้าเพื่อนสนใจเราขายในราคาใบนี้นะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ส่วนใบนี้นะคะที่เพื่อนของเราทักมานะคะ ยังไม่มีรากนะ เพราะว่าเราเพิ่งชำนะคะ ส่วนกอนี้นะคะเป็นกวักมรกตด่างเลมอนค่ะทุกคน ด่างเลมอนกำลังมียอดใหม่ เราก็เลยคิดว่าจะเอามีดเนี่ยมาตัดก้านนี้นะคะ เพื่อเอาไปชำให้เขามีต้นลูกต่อไป เพราะว่าต้นนี้เขาก็สามารถที่จะเลี้ยงยอดนี้ได้นะ ส่วนก้านนี้น่าจะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าจะตัดตรงไหน อ่า เขากำลังมีต้นลูกค่ะทุกคน เราเพิ่งตัดก้านนี้ออกไป แต่ว่ายอดนี้เข้ามาจากต้นนี้นะทุกคนนะ ยอดนี้โตช้า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ โอ้โห มีต้นลูกหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ก้อนนี้นะ ต้นนี้ก่อนหน้านี้เราขายในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะทุกคนไม่มีใครซื้อ เขาเป็นด่างเลมอนนะ เมื่อไม่มีเพื่อนซื้อ เราก็จะรออะไรล่ะ ก็ขยายพันธุ์สิคะให้เขามีจำนวนต้นเยอะๆเราจะไม่ เราจะยังไม่เฉือนโคนต้นนะทุกคน เพราะว่าให้เขาเลี้ยงต้นนี้ก่อน ดังนั้นเราจะเฉือนตรงนี้ ตัดเอาก้านนี้เอาไปชำค่ะ แล้วก็จะเหลือกลุ่มนี้นะคะ ถ้าช่วงนี้ต้นเขายังไม่โตนะคะ เรายังขายในราคา สี่เก้าเก้า อยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ขึ้นมา สี่ แล้วนะ ต้นลูก นี่หลังใบนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนยังไม่รับรอให้ต้นลูกเขาโตก่อน เราก็จะขยายพันธุ์ต่อไปค่ะ ส่วนก้านนี้ เราก็จะเอาไปฝากชำไว้ค่ะ วิธีการชำนะคะก็คือเสียบลงไปในกระถางที่มีพื้นที่ว่างนะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ ว่างตรงไหนเราก็เสียบตรงนั้นเลยค่ะ กวักมรกตไม่ชอบคิดเยอะนะคะ ไม่ชอบประคบประหงม ชอบแบบเลี้ยงแบบสายลุย เนี่ยเราก็เลี้ยงแบบนี้ค่ะ